สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้มาขวายมาบ่ายโมงป่ายแล้วเจ้า พอดีซักผ้าแยกการบ้านอะไรอย่าง แล้วก็ตะกี้ไปห้วยไข่ ขับรถไปห้วยไข่แล้วก็ไปซื้อไก่ให้น้องปิ้นปีไก่น้องปิ้นหมด ซื้อปีไก่อย่างมามักอย่างเซ็ตเข้าตู้อย่างเซ็ต ก็แต่งตัวออกมาเลยเจ้า วันนี้อันลงหกหัวห้องซ้ายเหมือนเดิมเจ้า ได้มาแล้วตั๋วแล้วเจ้าปะนิน นี่เจ้า มาพอเจ้าว่าจะได้กอ ปลาแว่นเจ้า โอ๊ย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  ปลาสร้อยเจ้า วันนี้น้ำลงหน่อยเจ้า เลยกระโดดแบบตัน เสียใจด้วยนะเจ้า ไปบัลลอดแล้วเจ้า ว้าย อยากจะเป็นลมเจ้า ปลาตะเพียนหลวงเจ้า กระโดดอย่างสวยงามเจ้าไปแล้วเจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปลาตะเพียนมาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า เออ กำนี่ไปบัลลอดแล้วบอ กระโดดแบบป้อนละกันเนี่ย นี่เจ้าตัวใหญ่อะไร โอ๊ยโอ๊ยว้าย ปลาสร้อยมอนตัวหลวงเจ้า ตัวหลวงขนาดเลยเจ้า เออ ตัวเป็นขี้เจ้า เดี๋ยวจะป้าจะฮือพอเจ้า นี่เจ้า ตัวใหญ่ขนาดเจ้า ว้ายคือคือ สองตัวเลยเจ้า ปลาสร้อยมอนเจ้าโชคดีเจ้าโดนปล้น นานๆเจ้า มันม่วนที่เอาชนะมันได้เจ้า ป่าก็โลกจิตคนส้นโลกจิตเหลือเจ้า ว้ายว้ายมาได้ซักตัวเลยเจ้า อุ้ย เจ็บใจเจ้า ตัวใหญ่ๆทั้งแค่สี่ตัวก็มาได้สักตัว แค่เจ้า โอ้ยโอ้ยปลาตะเพียนทำแล้วเจ้าอุ้ยปลานิลตัวเจ้าโอ้ยปลานิลสองตัวเจ้าปลาตะเพียนหนึ่ง นานนานเจ้า มาแบบว่าบ่หัวเนื้อหัวตัวเลย ตักก็ยากเพราะว่าตะฟ้าอยู่บนตะฟังสูงเจ้า <laughs> มาหนาเจ้า นี่เจ้า ได้นักขนาดเลยเจ้าสามตัว โอ้โอ้ โอ้ ปลาขาวปกเจ้าเสียใจเด้อเจ้า <laughs> เวลาได้ดิเออโอ้ยังได้เตือเจ้า เวลาป่าออกไปบอสนี่เคยหุยเจ้า ป่าเข้าได้นี่เลย ยิ้มยังได้เตือเจ้า โอ้ ปลานิลทำละเจ้า ปลานิลเนี่ยช่วงนี้ตัวงามเจ้า ตัวหมอกแดดเดียว โอ้โอ้ปลาเจ้า ปลาสร้อยข้างลายตัวใหญ่เจ้า มันตั้งมันเหมือนแต่ถ้ามันเข้ามันก็เออเป็นตัวเป็นสิ้นนะเจ้าป่า โอ้ ปลาขาปกเจ้า คอยลุ้นอย่างเดียวเจ้า อยู่ก้นจำ <laughs> ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตัวเจ้า โอ้โอ้ ปลาจ้างยำเจ้า ก็เก็บเอาก็ได้อยู่เจ้า มันมาไหนยกก็ได้อยู่ โอ้ ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ตัวงามงาม ตัวหนึ่งเต็มไม้เต็มมือเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปลาสลากนางฟ้าเจ้า มาเดียวบักค่อยหั่นเลยปลาสลากนางฟ้าแต่ก่อนน่ะนักนักเจ้า ก่อนเข้าพ่อพ่อพ่อ เดี๋ยวนี้หายแซ่บหมด อึบอึบ ปลาสร้อยข้างลายเจ้า พายุมาแล้วเจ้า ลมเริ่มมาฟ้าห้องคลึงคลึงแล้วเจ้า ผมว่าจะอยู่ได้เหมือนกับเจ้า ฝนตกขนาดเลยเจ้า นี่เจ้า <laughs> พายุห้าห้องขนาดเจ้าปลาหมอบอยู่ในจับในจ้องนี่เจ้า <laughs> เจ้าปลาอยู่ในจ้องนี่ พายุก็มานักขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป่า ฝนตกมันก็บ่เข้าแล้ว เจ้าป้าก็ติดฝนอยู่ฮั่น นี่เจ้าได้ประมาณสักกิโลป่าย <laughs> แต่ป่าตัวงามอยู่เจ้า นี่เจ้าได้ปลานิลปลาสร้อยอย่างอยู่ ได้กิโลป่าย เกือบสองโลอยู่เจ้า โอเคเจ้า ไปถึงบ้านแล้วเจ้า ไปตั้งแต่บ่ายโมง ไปบ่ายโมงเนาะ แล้วก็ตกนั่นก็เข้าอยู่ สักกำสัก บ่ายสามเจ้าสักตกได้สักสองชั่วโมงบ่ายสาม ฟ้าห้องคลึงคลึงมามันยอมเข้าเลยเจ้า แล้วก็ฝนก็ตกนะขนาด <laughs> เจ้าป้าก็ปิกไปได้เจ้า กลางจ้องปกหัวนั่งคาบอยู่ในจ้องนั่น เดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงเกินแล้วเจ้า ห้าโมงสี่สิบแล้วเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณได้เจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเจ้าป้านะเจ้า แล้วปากันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ฝนตกหนักขนาดเลยเจ้า <laughs>